เรื่องจริงเหตุการณ์จริง ที่เอามาเล่าวันนี้เกิดขึ้นในท่ามกลางของสังคมปัจจุบัน คุณสงวนเล่าให้ฟัง บอกว่ามันเกิดขึ้นเพราะกรรมมากกว่าอย่างอื่นถ้าหากว่าแกไม่ได้พบหรือว่าประสบกับตัวเองแล้ว แกก็ยังไม่แน่ใจว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงหรือเปล่าแต่สำหรับวันนี้และเดี๋ยวนี้แกเชื่อแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง สี่ปีในบางขวางนี่มันคงไม่น้อยทีเดียวที่แกต้องมาชดใช้กรรมที่แกได้ทำเอาไว้ บางครั้งแกก็คิดว่านรกมืดแห่งนี้คืออเวจีของคนบาปและคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่แกคิดอย่างนี้ก็เพราะว่า บุคคลอื่นในโลกภายนอกนั้นอาศัยการตักบาตรทำบุญกรวดน้ำแล้วก็ส่งผลบุญอันนั้นให้กับญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าวิญญาณนั้นไร้ญาติก็คงจะอดอยากไม่มีใครทำบุญไปให้แล้วก็ได้รับทุกขเวทนาไม่น้อย ก็เหมือนกับผู้ที่ตกลงมาอยู่ในอเวจีแห่งนี้หากมีญาติมาเยี่ยมก็มีความทุกข์น้อยหน่อย แต่ถ้าหากว่าไร้ญาติขาดมิตรก็คงไม่ผิดกับวิญญาณที่ต้องเร่ร่อนเช่นเดียวกัน ทุกเจ็ดวันทางเรือนจำก็ต้องนิมนต์พระเข้ามาโปรดเทศนาสั่งสอน แต่บางคนเมื่อเห็นพระแล้วกลับหลบหลีกไม่ยอมเข้าใกล้ จนคุณสงวนเองก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมนะพวกเขาเหล่านั้นน่าจะมีความสุขใจ ในเมื่อพระท่านเข้ามาโปรดเอาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาให้เพื่อจะได้พบกับความสุขใจที่แท้จริงของชีวิตบ้าง แต่นี่เขากลับหลบลี้หนีพระกลับเห็นพระเป็นมารสำหรับพวกเขา คุณสงวนเห็นแล้วก็อดที่จะสงสารเขาเหล่านั้นไม่ได้ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่คุณสงวนรู้สึกว่าแกกลัวพระมากที่สุด ดังนั้นแกก็อยากจะรู้สาเหตุว่า แกก็เป็นคนไทยนับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกันกับคุณสงวนแล้วทำไมแกถึงได้กลัวพระ คุณสงวนก็พยายามหาโอกาสที่จะได้สนทนากับแกแต่ก็ไม่มีโอกาสสักที จนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งเป็นวันสำคัญของทางราชการก็หยุดหนึ่งวัน ขณะที่คุณสงวนกำลังเดินเล่นอยู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นน้าสมผู้ชายวัยสี่สิบที่ว่ากลัวพระเนี่ย กำลังนั่งมวนใบจากอยู่ที่บันไดตึกนอน คุณสงวนก็ถือโอกาสนี้เข้าไปนั่งใกล้ๆแกแล้วก็ชวนแกคุยถึงเรื่องต่างๆน้าสมกับคุณสงวนนั้น ไม่รู้จักมักคุ้นอะไรกันมากนักเพียงแต่เห็นหน้ากันบ่อยๆแล้วก็อยู่แดนเดียวกันเท่านั้น น้าสมก็ได้ถามถึงสาเหตุของการที่คุณสงวนเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ว่าโทษฐานอะไร ศาลพิพากษาไว้กี่ปีได้รับอภัยโทษบ้างหรือยัง คุณสงวนก็เล่าถึงความเป็นมาให้แกฟังโดยตลอด เสร็จแล้วก็ถามถึงสาเหตุในการที่ลุงสมแกเข้ามาถูกจองจำในที่แห่งนั้นบ้าง คุณสงวนตะลึงเมื่อน้าสมเล่าถึงคดีของแก น้าสมเล่าให้ฟังว่าแกเป็นคนภาคกลางนี่แหละแต่ไปได้เมียอยู่ทางภาคอีสาน ช่วงนั้นแกใช้ชีวิตในการหาเลี้ยงชีพด้วยการทำไร่ทำนา จนเมียของแกให้กำเนิดลูกคนแรกขึ้นมาก็ยังไม่มีปัญหาในครอบครัวและการครองเรือน จนกระทั่งเริ่มกำเนิดลูกคนที่สองที่สามตามมาก็เริ่มเกิดปัญหาขึ้นนั่นก็คือความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกตามฤดูกาลรายได้ก็ลดน้อยถอยลงแต่รายจ่ายที่ต้องจุนเจือครอบครัวเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้แกกลุ้มใจมากก็เลยต้องหาทางออกด้วยการดื่มเหล้า ยิ่งกลุ้มเท่าไหร่ก็ยิ่งดื่มเท่านั้นจนร่างกายที่เคยสมบูรณ์ก็กลับทรุดโทรมลง คืนหนึ่งขณะที่แกกำลังนั่งกินเหล้าแต่เพียงลำพัง ก็มีเพื่อนจากต่างตำบลมาหาแกก็ให้การต้อนรับเพื่อนๆที่มาด้วยกันสามคนมานั่งร่วมวงด้วย ฝ่ายเมียแกก็แสนดีเห็นเพื่อนสามีมาถึงบ้าน ก็หาอะไรที่พอจะแกล้มเหล้าได้มาให้สามีและเพื่อนๆได้กินกันอะไรขาดก็บริการให้ไม่มีบกพร่อง แม้จะรู้ว่าเงินทองที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองและลูกๆนั้นก็แทบจะไม่มีแต่ก็พยายาม รักษาหน้าของสามีไว้ จนตนเองเห็นว่าดึกพอสมควรก็ขอเข้าไปพักผ่อนปล่อยให้เป็นเรื่องของสามีกับเพื่อน เมื่อต่างคนต่างดื่มเข้าที่แล้วสิ่งไหนที่ค้างค้างไว้ในใจก็ระบายสู่กันฟัง แล้วสิ่งที่ตัวแกเองไม่คาดคิดมาก่อนก็อุบัติขึ้น เมื่อเพื่อนทั้งสามคนของแกชวนแกไปปล้นรถกฐิน ยามนั้นแกรู้สึกว่าสมองสับสนแล้วก็วุ่นวายใจไปหมด มันเหมือนกับบุญกรรมบันดาลให้แกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว แกก็เลยตอบตกลงที่จะร่วมปล้นในครั้งนี้ จากการปล้นในครั้งนั้นน้าสมเล่าให้ฟังว่าแกได้รับส่วนแบ่งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทซึ่งมันก็มากพอสำหรับคนที่มีชีวิตอย่างแก แต่ว่าอนิจจาเงินที่ได้มานั้นต้องมาหมดไปกับการเจ็บป่วยของลูก ซึ่งแกเองก็บอกกับคุณสงวนว่าพอเอาเงินก้อนนั้นเข้าบ้านเดี๋ยวลูกคนโตเจ็บคนเล็กตกต้นไม้แขนหักสารพัดจะมีอันเป็นไปต่างๆนานา ฝ่ายเมียก็พะวงแต่เรื่องลูกจนหาความสุขในครอบครัวไม่ได้ ส่วนแกเองยามนอนก็มักจะฝันแปลกๆจนต้องผวาทุกค่ำคืน ทุกครั้งที่แกเดินออกไปเพื่อที่จะทำไร่ เมื่อเห็นพระนี่แกจะต้องหลบหลีกซึ่งแกเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมแกถึงได้กลัวพระนัก ยิ่งได้ยินเสียงพระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดค่ำแล้ว แกก็จะต้องหนีให้ไกลจากเสียงนั้นประหนึ่งว่าเสียงนั้นเป็นเสียงสาปแช่งแก จนชาวบ้านตำบลเดียวกันต่างพากันแปลกใจในการเปลี่ยนไปของแกไม่ใช่น้อย สองเดือนต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบได้ว่าแกมีส่วนร่วมในการปล้นครั้งนั้นด้วย ก็เลยทำการเข้าจับกุมแกก็ยอมรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริง ขณะที่แกเข้ามาอยู่ในเรือนจำนั้นแกเหมือนกับคนที่หมดทุกอย่างแล้ว เมื่อลูกคนโตเดินกลับจากโรงเรียนแล้วถูกควายขวิดตายเมียก็หนีเตลิดไปไหนก็ไม่มีใครรู้ทิ้งลูกทั้งสองไว้ให้ตากับยายเป็นคนเลี้ยง ส่วนแกทุกวันนี้ก็มีชีวิตอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละ เมื่อไรถึงจะสิ้นเวรสิ้นกรรมเสียทีก็ไม่รู้ พอแกเล่าจบ คุณสงวนก็ถึงได้รู้การที่แกกลัวพระ ก่อนที่จะมีการประกาศพระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องขังทั่วราชอาณาจักรเนื่องด้วยงานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบสองร้อยปี น้าสมได้ย้ายมาอยู่ในห้องของคุณสงวน ตามธรรมดาแล้วคุณสงวนเป็นคนที่นอนดึกมากเพราะว่าจะต้องอ่านหนังสือธรรมะแล้วก็นั่งกรรมฐานทุกคืน กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนหรือว่าอย่างมากก็ตีหนึ่งทุกคืนไป แต่สำหรับคืนนั้นพอระฆังตีบอกเวลาว่าสี่ทุ่มเท่านั้น สายตาที่จดจ่ออยู่กับหนังสือธรรมะก็รู้สึกว่าจะรีลงทุกที จนคุณสงวนลุกขึ้นมาปูที่นอนและคิดว่าเอนหลังสักครู่แล้วค่อยลุกขึ้นมานั่งกรรมฐาน ขณะที่กำลังปูที่นอนอยู่นั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นน้าสมยังนั่งอยู่บนที่นอน แต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมคืนนี้แกยังไม่นอนเพราะตามธรรมดาพอสี่ทุ่มภายในห้องก็จะพากันหลับหมดแล้วเพราะต่างคนต่างเหนื่อยมาจากการทำงาน ส่วนคืนนี้น้าสมกลับไม่หลับไม่นอนแถมยังเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาสวมใส่แล้วก็หยิบแป้งกระป๋องมาผัดหน้า จนกระทั่งคุณสงวนหันไปถามแกว่าน้าสมจะแต่งตัวไปตลาดนนท์หรือไงหรือว่าแต่งตัวรออภัยโทษ แกก็หันมายิ้มแล้วก็ล้มตัวลงนอน ส่วนคุณสงวนก็นอนเช่นเดียวกัน คุณสงวนหลับไปประมาณชั่วโมงกว่าเห็นจะได้ ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อมีเสียงโวยวายขึ้นภายในห้อง เสียงยามตะโกนว่าช่วยกันแก้หน่อย คุณสงวนพร้อมทั้งเพื่อนๆภายในห้องก็ช่วยกันแก้น้าสมลงมา แต่มันก็ช้าไปซะแล้วเพราะว่าแกขาดใจตายซะก่อนที่ใครๆจะเห็น คุณสงวนเองก็นึกไม่ถึงเลยว่าน้าสมจะหนีกรรมที่แกได้สร้างเอาไว้ด้วยการผูกคอตายก่อนที่จะได้รับการอภัยโทษ แต่ถ้าหากว่าคุณสงวนนอนเหมือนทุกๆคืนที่ผ่านมาแกก็คงจะหาโอกาสอย่างนี้ได้ยากแน่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ให้หลายคนภายในที่แห่งนี้ต่างขบคิดกันมากถึงเรื่องของผลกรรมที่แต่ละคนได้กระทำมาแล้วจะย้อนกลับมาในลักษณะอย่างนี้ ส่วนคุณสงวนนั่นก็สุดที่จะสะท้อนใจไม่ได้ เมื่อคนใหม่ได้รับการอบรมแล้วต่างก็ถูกจำแนกตัวส่งตามแดนต่างๆนักโทษใหม่ที่ถูกจำแนกมาตกอยู่ที่แดนของคุณสงวนอยู่เที่ยวนี้สิบเจ็ดคนในจำนวนสิบเจ็ดคนนั้นก็มีชายชราวัยหกสิบกว่าคนหนึ่ง ซึ่งคุณสงวนมาทราบภายหลังว่า แกเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดถูกข้อหาร่วมกันฆ่าคนตาย ทุกครั้งที่คุณสงวนเห็นแกกินอาหารแกมักจะนั่งบ่นอะไรของแกอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ บางครั้งแกก็นั่งร้องไห้ คุณสงวนเห็นแกแล้วก็อดจะทุกข์ใจแล้วก็กลัวแกจะหาทางออกเหมือนอย่างน้าสมไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณสงวนมีเวลาว่างจากการทำงานแกก็มักจะชอบเข้าไปคุยกับแกเพราะว่า คุณสงวนคิดว่าแกเคยเป็นถึงอดีตเจ้าวาดวัดหากมีอะไรติดขัดเกี่ยวกับด้านปฏิบัติธรรมก็จะได้ขอคำแนะนำจากแกบ้าง แต่ก็แปลกอยู่อย่างที่ทุกครั้ง ที่คุณสงวนถามถึงเรื่องธรรมะแกจะมีน้ำตาไหลซึมออกมาแล้วแกก็อธิบายหัวข้อของการปฏิบัติที่ถูกต้องให้คุณสงวนได้เข้าใจ ครั้งหนึ่ง แกถามคุณสงวนว่าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือเปล่า คุณสงวนก็พยักหน้า แกก็บอกว่าสิ่งนี้มีจริงนะถ้าหากว่าเราไม่เห็นไม่พบหรือว่าประสบด้วยตัวเองแล้วคนเราก็อาจจะไม่เชื่อดูอย่างลุงเป็นต้น ลุงบวชมากว่ายี่สิบพรรษาชีวิตเคยเปี่ยมไปด้วยลาภยศและสรรเสริญมีคนนับหน้าถือตา อาหารการกินก็อุดมไปเสียทุกอย่าง แต่เวรกรรมเอ้ยลุงก็ยังหนีเวรกรรมของตัวเองไม่ได้ ทุกวันคืนไม่ว่ายามนอนหรือว่ายามกินลุงก็อดสมเพชตัวเองไม่ได้ เมื่อลุงเคยสั่งสอนคนให้ละเว้นจากความชั่วต่างๆแต่ว่าตัวลุงกลับมาทำเสียเอง ศรัทธาของคนที่เคยมีต่อลุงนั้นก็ย่อมหมดไปแม้แต่ลูกหลานและญาติพี่น้องก็ไม่ยอมมาเยี่ยมปล่อยให้ลุงต้องอดอดอยากอยากเหมือนกับคนที่ไร้ญาติ คนเรานั้นถ้าหากมีความชั่วเกาะตัวแม้ยามอยู่ยังไม่มีใครดูดาย หากแม้ยามตายก็คงไม่มีใครอาดูลหรอกหากหลานจะยึดถือการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วก็ขอให้หลีกตัวอยากตัวนี้ให้ได้ นั่นก็คือสิ่งที่คุณสงวนได้รับฟังจากแกแต่มาระยะหลังนี้ก็รู้สึกว่าผลบุญที่แกสร้างไว้ในชาตินี้ก็คงจะมีให้แกบ้างก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มักจะมีผู้ต้องขังเอายาตั้งเอาบุหรี่เอาขนมไปให้แก แล้วก็ขอให้แกช่วยแหล่มหาชาติหรือว่าแหล่ชาดกต่างๆ ก็ทำให้คุณสงวนเห็นแกแช่มชื่นขึ้นมาบ้างไม่ค่อยนั่งคิดเหมือนแต่ก่อนนี้ แต่ทุกครั้งที่แกแหล่จบก็มักจะมีบทกลอนปิดท้ายอยู่ทุกครั้งไป จนผู้ต้องขังภายในแดนนี่จำกันจนขึ้นใจก็คือ คนชั่วช้ากาลีตายเป็นผียังถูกด่า ถูกประจานความชั่วช้าขอดค้อนว่าสารพัน ส่วนคนดีตายไปคนทั้งหลายสรรเสริญขอให้คุณจำเริญเป็นสุขอยู่บนสวรรค์ กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม การที่คุณสงวนเข้ามาใช้บาปในสถานที่แห่งนี้มันก็ทำให้แกได้พบเห็นบาปกรรมที่ตัวเองและหลายคนได้กระทำมา แล้วแกก็เชื่อแล้วว่าบาปกรรมที่คนเขาได้ทำไปทุกครั้งนั้น ถึงคนอื่นจะไม่เห็นไม่รู้แต่ตัวเองก็จะต้องเห็นต้องรู้ กรรมอันนี้มันจะไม่หายไปไหนมันจะฝังอยู่ในใจเราตลอดไปไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนสภาพใด เพียงแต่ที่คุณสงวนต้องมาชดใช้กรรมในยามที่มีชีวิตอยู่มันก็ทุกข์ใจขนาดนี้แล้ว บางคนนั้นยามที่เข้ามาอยู่ คุณสงวนยังเห็นเขาดีๆอยู่เลยแต่ช่วงระยะเวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่กลับปั้มปั้มเป๋อเป๋อเสียสติซะแล้ว อย่างนี้หากไม่ใช่กรรมแล้วจะให้เรียกว่าอะไร อาจจะจริงอย่างพระท่านว่าคนเราจะชั่วดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเอง การใช้ชีวิตในโลกมืดที่ขาดอิสระมันก็เป็นเครื่องเตือนใจสอนใจ ในยามที่ได้พ้นโทษออกไปแล้วว่า หากสร้างกรรมไว้เมื่อไหร่ถ้าหากว่ายังไม่สิ้นชีวิตไปเสียก่อน ก็จะต้องตกมาอยู่ในนรกของคนเป็นอย่างนี้อีกแม้ว่าเวลาจะผ่านไปสักเท่าไหร่ แต่บางครั้งเมื่อคุณสงวนลำดับภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมา ตั้งแต่แกถูกส่งเข้ามาใช้กรรมณสถานที่แห่งนี้และทุกครั้งที่แกมองซี่ลูกกรงก็อดจะคิดถึงน้าสมผู้ต้องชดใช้กรรมโดยทันด่วนไม่ได้หลังจากการจากไปของน้าสมวันนั้นแล้วก็ทำให้ คุณสงวนย้อนคิดถึงกรรมของตัวเองขึ้นมาทันที ทั้งๆที่แกไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาในการที่จะทำกรรมอันนี้ แต่คนเรานั้นบางครั้งสิ่งที่เราคิดไม่ถึงก็มักจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว มันอาจจะเป็นกรรมเก่าเมื่อชาติปางก่อนเป็นเครื่องนำพาให้เราก็อาจจะเป็นได้อย่างเช่นชีวิตคุณสงวน มีเหตุการณ์ว่าคืนนั้นหลังจากที่คุณสงวนได้สนุกสนานพอควร กับงานวัดซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านของแกเท่าไหร่นัก คุณสงวนก็เลยกลับมาบ้านพักผ่อนเพื่อจะได้เอาแรงไว้ต่อสู้กับงานในวันใหม่ ขณะที่กำลังเดินตามเส้นทางกลับบ้านนั้นก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ที่แรกก็เอะใจว่าใครนะที่มาขอความช่วยเหลือในยามวิกาลอย่างนี้ แต่เมื่อได้ยินเสียงร้องขึ้นมาอีกแกก็เดินเข้าไป สิ่งที่เห็นที่ชายป่าริมทางนั้นก็คือผู้ชายกลางคนสามคน กำลังจะรุมทำมิดีมิร้ายกับหญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเสียง พอชายทั้งสามคนเห็นคุณสงวนสองในสามคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรทั้งชกทั้งเตะสารพัด เสียงชายคนหนึ่งบอกว่าใช้ไม้สิสัญชาตญาณในการป้องกันตัวมันทำให้ คุณสงวนยื้อแย่งไม้อันที่กำลังตีอยู่แล้วฟาดกลับไป คุณสงวนไม่ได้สนใจกับคนที่ตีล้มลงไปเสียงดังโอยทำให้หนึ่งในสองที่รุมคุณสงวนล้มลงส่วนอีกสองคนกลับปล่อยผู้หญิงแล้ววิ่งหนีไป คุณสงวนก็ไม่ได้สนใจคนที่ถูกตีนอกจากพาผู้หญิงที่ไม่รู้จักนั้นไปให้พ้นจากที่เกิดเหตุ มารู้ข่าวก็ตอนเช้าว่าคนที่คุณสงวนไม่ได้เจตนาทำร้ายเขานั้นน่ะตายซะแล้วเพราะว่าไม้ที่แกฟาดไปอย่างแรงนั้นโดนทัดดอกไม้พอดี คุณสงวนตะลึงความกลัวมันบอกให้หนีแต่เมื่อคิดถึงแม่ที่ชราแล้วก็ทำให้แกไม่สามารถจะทอดทิ้งท่านได้ ถึงแม้ว่าแกจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นให้พ้นภัยแต่กฎหมายย่อมเป็นกฎหมาย เพราะว่าที่แกทำลงไปนั้นแม้ไม่มีเจตนาก็จริงแต่สิ่งที่ได้กระทำไปนั้นผิดทั้งทางโลกและทางธรรมก็คือศีลข้อหนึ่ง ระยะนั้น คุณสงวนก็มีความทุกข์ใจมากเมื่อเห็นหยดน้ำตาของแม่ไหลรินลงมา เมื่อเห็นคุณสงวนต้องเป็นคนไร้อิสรภาพอย่างนี้ คุณสงวนบอกว่าคนคุกเริ่มตื่นธรรมะเมื่อนิตยสารโลกทิพย์ได้เข้าไปสู่นครบาปแห่งนี้ มันทำให้หลายๆคนในที่แห่งนี้ได้รู้จักธรรมะดีขึ้นรู้จักเกจิอาจารย์ต่างๆแล้วก็ยึดถือแนวทางของเกจิอาจารย์แต่ละองค์มาปฏิบัติตาม และในกลุ่มนั้นก็มีคุณสงวนคนหนึ่งรวมอยู่ด้วย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ความทุกข์ที่เคยมีอยู่ในตัวนั้นได้มาลายหายสิ้นไปเสียแล้ว เพราะว่าแกอาศัยพุทโธเพียงสองคำสั้นๆเท่านั้น แม้ว่าวันข้างหน้าผลกรรมที่แกได้ทำผ่านมาแล้วนั้นจะกระหน่ำให้แกได้พบผ่านกับสภาพอะไรอีกแกก็ปลงตกเสียแล้ว เพราะว่าแกรู้และเห็นมาแล้วว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องตอบสนองตนไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าล่ะครับ เรื่องของกรรมอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่คุณวิเชียรเล่าให้ฟัง เล่าว่าในบูลหรือว่าวิบูลเพื่อนของแกเองอะ หมอนี่รูปร่างสูงใหญ่ คนกลัวเลยเวลามีเรื่องกันไม่ต้องห่วงอะให้เจ้าบูลออกหน้า พวกตรงข้ามเห็นเขาก็เกรงขามแล้วใจฝ่อเตรียมเพ่นหนีกันซะเป็นการใหญ่ พ่อแม่ของเขามีลูกหลายคน ดูมันจะแปดคนด้วยกันเขาก็อดอดอยากอยากต้องไปเป็นลูกศิษย์วัด ตอนหลังลุงของเขาขอไปเลี้ยงเป็นลูกเพราะว่าลุงไม่มีลูกเลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากป้าสะใภ้เนี่ยเป็นหมันแล้วก็ป้าสะใภ้คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะซะอีกด้วย บุญไปเป็นลูกบุญธรรมของลุงก็มีกินมีอยู่อย่างสมบูรณ์พูนสุข ต่างจากพี่น้องคนอื่นที่ยังอดอดอยากอยากกันอยู่ แต่ลุงก็ไม่ได้อุปการะคนอื่นที่เลือกบุญก็เพราะว่าลุงชอบนิสัยใจคอของบุญ คือบุญเขาเป็นคนเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีเขาเอาอกเอาใจเก่งพูดดีมีสัมมาคารวะ บุญเรียนมัธยมมาเรียนแต่ละวันก็มีเงินมาเยอะ อ่า คุณวิเชียรก็ถามเขาว่าใครให้เขาก็บอกลุงให้ เขาก็เลี้ยงขนมคนนั้นคนนี้ก็ทำให้เขามีเพื่อนเยอะมากเพื่อนกินน่ะรุมกันเลย จนมารู้ตอนหลังเงินที่ได้มานั้นลุงไม่ได้ให้เราเขาหยิบมาเฉยๆเอามาจากลุงบ้างป้าสะใภ้บ้าง ความลับมาแตกเอาภายหลังลุงโกรธมากหาว่าเขาเลี้ยงไม่เชื่องเนรคุณไล่ออกจากบ้านไม่ให้อยู่แล้ว เขาก็ต้องกลับไปอาศัยข้าววัดกินอีกพอเรียนจบมศสามแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ เขาเคยบอกกับคุณวิเชียรว่าเขาเจ็บใจมากเลยที่ลุงกับป้าไล่เขาออกจากบ้าน คุณวิเชียรก็พูดกับเขาบอกว่าแกขโมยเงินเขานี่หว่า เอ้ยนิดๆหน่อยๆป้าแกรวยจะตาย นั่นแหละรวยก็เงินของเขาอะ ขี้เหนียวไม่เข้าเรื่อง เอาไว้กูจะขโมยให้หมดเลย บุญออกจากมศสามแล้วก็ไปทำงานเป็นช่างอยู่ที่โรงงานทอผ้าที่กรุงเทพหรือว่าที่รังสิตไม่แน่ใจ อาจจะทำทั้งสองแห่งคือออกจากโรงหนึ่งไปอยู่อีกโรง เขาได้เมียที่โรงงานนั่นแหละเป็นพนักงานเหมือนกันก็แต่งงานกันมีลูกสองคน คุณวิเชียรกับเขาก็ติดต่อกันอยู่เป็นระยะบางทีก็ว่างเว้นไปนานเป็นปีๆที่จริงแล้วก็อยู่จังหวัดเดียวกันแต่มันคนละอำเภอก็เลยเจอกันยาก และอีกอย่างหนึ่งคุณวิเชียรก็ไม่ค่อยมีเวลาเนื่องจากรับราชการแล้ววันหยุดก็ทำงานส่วนตัวอีกด้วย มารู้อีกทีก็เมื่อเขาโดนไล่ออกจากโรงงานแล้ว เนื่องจากไปขโมยของไปขายของที่ขโมยไปก็คือตลับลูกปืนพวกอะไรต่างๆที่พอจะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้เสร็จแล้วก็โดนจับได้ นอกจากโดนไล่ออกยังถูกดำเนินคดีอีกด้วย เขาเล่าให้ฟังย่อๆบอกไม่อยากจะพูดถึงอ่าใช่เรื่องไม่ดีไม่งามใครอยากจะไปเอ่ยถึงมันนะ ประวัติของเขามันเสียไปทำงานที่ไหนก็ลำบาก ก็เลยไปทำงานเป็นลูกมือช่างอยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์ใกล้ๆบ้านเขาเอง ความเป็นอยู่ก็ลุ่มๆดอนๆครอบครัวก็ไม่ค่อยจะอบอุ่นนัก เมียของเขายังทำงานอยู่ที่โรงงานลูกๆก็อยู่ที่บ้านของปู่ย่าซึ่งบุญเองก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาทำงานที่อู่ก็ไปมีปัญหาอีกของที่อู่หาย เครื่องมือบ้างแม่แรงบ้างของอื่นๆก็ทำให้เขาเพ่งเล็งบุญเขาก็บอกเขาไม่ได้เอาเขาเลิกแล้วไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องอย่างนี้อีก ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเอาหรือไม่เอาแต่เขาว่า คนอื่นก็มีไม่มีใครน่าสงสัยแต่ว่ามีในบูลคนเดียวนี้เท่านั้นแหละ คุณวิเชียรก็ถามบูลว่าแล้วแกเอาหรือเปล่าเขาก็ตอบหัวเราะหัวเราะ บอกว่าคนอย่างเขาไม่หาตารางมาใส่ตัวหรอกเข็ดแล้วว่าอย่างนั้น ยังไงก็ตามบูลก็ต้องออกจากอู่ซ่อมรถแห่งนั้นก็เพราะเจ้าของอู่เขาไม่ไว้ใจซะแล้ว บูลตกงานเขาก็ไปหาคุณวิเชียรที่ทำงาน ขอให้ช่วยหางานให้เขาทำบ้างเขาจะอดตายอยู่แล้ว อ่าคุณวิเชียรก็จะฝากงานให้เพื่อนได้ยังไงในเมื่อเพื่อนมีความประพฤติแบบเนี้ย ทีนี้พอคุณวิเชียรช่วยเขาไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยพอใจ พูดว่าเพื่อนมีเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ไปแล้วไปหาลุงดีกว่า เขากลับไปหายเงียบไปราวๆสองเดือนก็ได้ข่าวจากเพื่อนอีกคนว่าบูลกลับไปอยู่กับลุงของเขาแล้ว ก็นับว่าดีที่ลุงของเขาให้อภัยในความผิดที่เขาเคยก่อเอาไว้ เขาไปอยู่กับลุงอ่าคุณวิเชียรได้ข่าวเพียงแค่นั้นข่าวของเขาก็หายเงียบไปไม่ได้ข่าวของเขาอีกเลย จนราวๆสักปีหนึ่งผ่านไป อ่าคุณวิเชียรก็เจอกับ นายอนันต์เพื่อนรุ่นเดียวกัน อยู่กับวิบูลย์ในช่วงที่เป็นเด็กวัดอยู่ด้วยกันเหมือนกัน อนันต์เล่าให้ฟังว่าบูลย์ขโมยข้าวของที่บ้านลุงไปหลายอย่างของมีค่าทั้งนั้นทองหยองของป้าสะใภ้นี่เอาไปหมด แหวนอีกสามวงต่างหูอีกสองคู่ไม่เหลือเลยเงินสดอีกหลายหมื่นบาทดูมันจะเป็นสี่หมื่นเป็นเงินที่ป้าจะเอาไว้จ่ายค่าขุดดินเขาอืม เขาบอกกำลังตามหาตัวกันวุ่นเลยตอนนี้นายอนันต์เขาบอกอย่างนั้น ต่อมาคุณวิเชียรก็เจอเขาอีกหมายถึงอนันต์เนี่ยเขาก็เล่าว่าวิบูลย์ย้อนกลับมาบ้านก็เลยโดนตำรวจจับตัวได้ แต่เขาหลอกตำรวจเข้าห้องน้ำหนีไปอีกจนได้ตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้อ่า มันโกรธลุงกับป้ามันมากเลยที่แจ้งตำรวจจับมันหากมันผิดเขาก็แจ้งจับพี่มันบอกมันไม่ผิดอ่ะมันเป็นลูกบุญธรรม ต่อไปสมบัติของลุงกับป้าก็ต้องตกเป็นของมันอยู่ดีแค่มันเอาไปใช้ก่อนไม่เห็นเสียหายอะไรอ้าว ก็เขาก็เลิกรับมันเป็นลูกแล้วไม่ใช่เหรอ มันมันบอกว่าเขารับใหม่แล้วอ่ะ แล้วมันมาทำอย่างนี้อ่ะ มารู้ข่าวอีกทีลุงของวิบูลย์โดนคนร้ายฆ่าตายแต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ คนตายเป็นคนดีไม่ได้บาดหมางอะไรกับใครเจ้าหน้าที่ก็สงสัยในวิบูลย์นี่แหละ คุณวิเชียรมานึกดูวิบูลย์จะกล้าฆ่าลุงของตัวเองเชียวเหรอถ้าทำอย่างนั้นได้ก็โหดมากเกินไปแล้ว ตำรวจตามจับตัววิบูลย์จนได้เขาไปหลบอยู่ที่บ้านเมียเขาก็หนีไม่รอด เขาปฏิเสธตลอดไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ทำแต่ป้าสะใภ้จำได้ว่าเขาจำท่าทางของเขาได้ แม้ว่าเขาจะสวมไอ้โม่งแล้วก็ยังจำเสียงพูดได้อีกด้วย เขาพูดว่ามึงไอ้แก่มึงจะอยู่เลยเสร็จแล้วเอามีดพกเสียบกระหน่ำจนตายคามือ วิบูลใช้เล่ห์เหลี่ยมแกล้งปวดท้องจะเป็นจะตายให้ผู้คุมพาไปหาหมอ แล้วฉวยโอกาสหนีอ่า แต่ตอนที่หนีไปนั่นก็ไปแย่งรถเขาขับหนีทั้งที่มือติดกุญแจเลยไปไม่รอด พรวดพลาดออกไปปิกอัพคันนั้นโดนสิบล้อพุ่งเขาชนด้านข้างยุบแล้วย่อยยับเลย แต่ตัวนายวิบูลรอดปลอดภัยเปิดประตูรถออกหนีต่อไป แต่ก็ไปไม่รอดเพราะตำรวจตะครุบตัวเอาไว้ได้ก็เลยหมดอิสรภาพ ในตอนหลังเขาก็ยอมรับว่าเขาฆ่าลุงเขาจริงๆเนื่องจากความแค้นที่ลุงแจ้งตำรวจจับเขา เขาก็ได้รับกรรมในคุกติดคุกอยู่คุณวิเชียรเคยไปเยี่ยมเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อืม แต่ว่าฟังเสียงของเขาแล้วไม่ใช่ว่าเขาสำนึกผิดนะเขาพูดทำนองว่า ลุงทำกับเขานี่เขาก็เลยต้องทำอย่างนั้นน่ะ เขาพูดเหมือนกับว่าที่เขาทำลงไปทั้งหมดนั้นมันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คุณวิเชียรก็ถามเขาว่าออกมานี้จะไปทำยังไงกับชีวิตยังไม่รู้ตอบไม่ได้ กลับตัวซะดีกว่านะไม่ต้องมาสอนนะมา ไม่ได้สอนแต่พูดในฐานะเพื่อนกันนะ หวังดีหรอกเพื่อนถ้าได้พูดอย่างนี้ไม่ต้องมายุ่งอ่ะไม่ต้องมาเยี่ยมเพื่อนอะไรว่าพูดไม่เข้าหูคนเลยอ่ะออกไปนะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมมึง พูดเหมือนขู่ให้คุณวิเชียรกลัวทำนองว่าเขาจะไปทำร้าย ถ้าเขาออกจากคุกไปได้โอ้เขาร้ายจริงๆแต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ออกจากคุก เมียของเขาในตอนนี้ได้ข่าวว่ามีสามีใหม่ไปแล้วนะ เพื่อนเล่าให้ฟังลูกๆอยู่กับปู่ย่าไม่รู้เขาโกรธแค้นเมียมากน้อยขนาดไหน ออกมาจากคุกแล้วก็จะจัดการเรื่องนี้ยังไงก็ยังไม่มีใครรู้ แต่ภาวนาว่าเขาอย่าไปฆ่าใครอีกเลย โอ้เรื่องของคนเลวนี่มันเลวจริงๆสารพัดจะเลว